สวัสดีค่ะ วันนี้น้องก็อบรมออนไลน์หัวข้อดอยสุเทพวิทยาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ภายใต้ความร่วมมือกับวิทยาลัยการศึกษาตลอดชีวิตค่ะ หลังจากอบรมเรียบร้อยแล้วทำให้น้องก้าวคิดถึงคลิปที่เคยทำเกี่ยวกับจังหวัดเชียงใหม่และพระธาตุดอยสุเทพเมื่อหลายปีก่อนนะคะ วันนี้น้องก้าวขออนุญาตมาเผยแพร่อีกครั้ง เพราะเป็นเรื่องราวทางสังคม วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ของจังหวัดเชียงใหม่และดอยสุเทพค่ะ เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
คนเนาะมองดอยสุเทพเนี่ยแตกต่างกันเนาะ
มันอยู่ใกล้เมืองบางคนก็ชอบเดินป่า วิ่งเทรลเดินเทรลไหว้พระวัดวาอารามทั้งหลาย
แต่ในส่วนของคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยมันคือวิถีชีวิต
กลุ่มคนเมืองของเราเนี่ยก็อยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะเป็นกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์อีกสามกลุ่ม รวมแล้วก็ประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย ครัวเรือนนะครับ สิบเอ็ด หมู่บ้าน
ในอดีตเนี่ยจะมีชื่อเรียกว่าดอยอุสุจะบรรพตหรือดอยอ้อยช้างค่ะ
ศูนย์ธรรมชาติวิทยาดอยสุเทพเฉลิมพระเกียรติของคณะวิทยาศาสตร์มชเนี่ยนะครับหรือที่เราเรียกว่าศูนย์ดอยเนี่ยเป็นศูนย์แบบที่เรียกว่าศูนย์บริการวิชาการคำว่าบริการวิชาการหมายความว่าเราเอาความรู้เชิงวิชาการเนี่ย ส่งต่อไปหาผู้ที่สนใจ
ช่วยกันดูแลใส่ใจเป็นหูเป็นตานะคะ ดูตรงนั้นตรงนี้ร่วมกัน
ความสัมพันธ์ระหว่างดอยสุเทพกับเมืองเชียงใหม่มันก็ยังสัมพันธ์คงอยู่อย่างนั้นเหมือนแต่ก่อนที่เคยเป็นมา
ดอยสุเทพทั้งดอยเนี่ยมันเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ของเรา
เขาเป็นระบบนิเวศวัฒนธรรมที่ทุกคนจะต้องโอบกอดเขาไว้ในฐานะที่เป็นจิตวิญญาณของผู้คนทั้งหลายครับ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องก้าวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องก้าวในช่องเกล้าตามรอยกันนะคะ สำหรับ อี พี แรกก้าวกับคุณแม่นั่งคิดกันหลายตลบเลยค่ะ ว่าจะนำเสนอตามรอยเรื่องใดก่อนดี เพราะหลายๆสถานที่ที่ก้าวได้ไป หลายๆเรื่องที่ก้าวได้อ่าน หลายๆเรื่องที่ได้เรียนรู้ทดลอง เป็นเรื่องราวดีๆ ที่เด็กรุ่นใหม่ วัยประถมอย่างน้องก้าวควรทราบศึกษาเรียนรู้ และนำไปประยุกต์ใช้ ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเอง ครอบครัวและสังคมค่ะ แต่ อี พี แรก ขอเป็นเรื่องใกล้ตัวกับจังหวัดที่น้องก้าวเพิ่งไปเยือนล่าสุด ในฐานะนักท่องเที่ยว นั่นคือจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เชียงใหม่หรือชื่อเดิมนพบุรีศรีนครพิงค์ ก่อตั้งเป็นราชธานีแห่งอาณาจักรล้านนาเมื่อกว่า เจ็ดร้อย ปีก่อนนะคะ โดยพระยาเมงรายมหาราชปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์เมงราย ต่อมาในสมัยพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จังหวัดเชียงใหม่มีฐานะเป็นเมืองประเทศราช และเมื่อมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการปกครองส่วนภูมิภาค ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมืองเชียงใหม่จึงเปลี่ยนฐานะเป็นมณฑลพายัพ และกลายเป็นจังหวัดในสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ จังหวัดเชียงใหม่จึงนับได้ว่าเป็นศูนย์กลางของจังหวัดในภาคเหนือ โดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยว ที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก และได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ เนื่องจากความพร้อมของแหล่งท่องเที่ยว ทั้งทางด้านธรรมชาติอันงดงาม ด้านศิลปะวัฒนธรรม และประเพณีของชาวเชียงใหม่ ที่เป็นเอกลักษณ์น่าประทับใจ และความพรั่งพร้อม ในเรื่องสถานที่พัก และบริการด้านการท่องเที่ยวต่างๆที่หลากหลาย จึงเป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยือนดินแดนล้านนาเชียงใหม่แห่งนี้ นับล้านคนในแต่ละปีค่ะ ที่ตั้งของจังหวัดเชียงใหม่หรือเชียงใหม่นั้น ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของประเทศไทย ณ ละติจูด สิบแปด องศาเหนือ ลองติจูด เก้าสิบแปด องศาตะวันออก สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สามร้อยสิบ เมตร อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร หกร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรค่ะ เมืองเชียงใหม่มีพื้นที่ประมาณ สองหมื่น ตารางกิโลเมตร ซึ่งมีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศ โดยแบ่งการปกครองออกเป็น ยี่สิบห้า อำเภอ โดยมีอำเภอเมืองเชียงใหม่เป็นศูนย์กลางของจังหวัดค่ะ โดยทิศเหนือของจังหวัดเชียงใหม่ มีรอยต่อติดกับเมืองเชียงตุงของประเทศพม่า ทิศใต้จรดจังหวัดลำพูนและจังหวัดตราด ทิศตะวันตกจรดจังหวัดแม่ฮ่องสอน และทิศตะวันออกจรดจังหวัดเชียงรายค่ะ ซึ่งคำขวัญประจำจังหวัดเชียงใหม่มีดังนี้ค่ะ ดอยสุเทพเป็นศรีประเพณีเป็นสง่า บุปผาชาติล้วนงามตา งามล้ำค่านครพิงค์ สำหรับ อี พี แรก น้องก็ขอเกริ่นยาวสักนิดนะคะ แต่ยืนยันว่า อี พี สอง จะพาไปชมสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่แบบชิลๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม subscribe เป็นกำลังใจให้น้องก้าวสำหรับ อี พี ที่สองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องก้าวที่ช่องเกล้าตามรอยเช่นเคยนะคะสำหรับ อี พี ที่สองนี้ น้องก้าวยังพาตามรอยภายในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และแน่นอนว่าเมื่อมาถึงเมืองเชียงใหม่ น้องก้าวและคุณพ่อคุณแม่จะต้องไปกราบสักการะบูชาสิ่งมงคลคู่บ้านคู่เมืองณที่แห่งนี้ วัดพระธาตุดอยสุเทพค่ะ ในอดีตดอยสุเทพชื่อว่าดอยอ้อยช้าง โดยดอยสุเทพที่เราเรียกกันในปัจจุบันนี้เป็นชื่อที่ได้มาจากพระฤาษีวาสุเทพ ซึ่งตามตำนานเชื่อว่า เคยบำเพ็ญตบะอยู่ที่เขาลูกนี้เมื่อพันกว่าปีมาแล้วค่ะ และที่ดอยสุเทพแห่งนี้ยังเป็นที่ตั้งของวัดพระธาตุดอยสุเทพที่ด้านในของพระเจดีย์ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ซึ่งวัดพระธาตุดอยสุเทพนับได้ว่าเป็นวัดที่สำคัญยิ่งของชาวเมืองเชียงใหม่ เป็นวัดอารามหลวงชั้นโท มีองค์เจดีย์ทรงเชียงแสน ฐานสูงย่อมุมระฆังทรงแปดเหลี่ยมที่งดงาม อร่ามด้วยแผ่นทองหุ้มสองชั้น ฝีมือของช่างชาวล้านนา มีความสวยงามอ่อนช้อย ที่จิตด้วยการฉลุลวดลาย ดุลลาย และตอกลายแบบโบราณค่ะ ตามตำนานการเริ่มสร้างวัดกล่าวว่าเมื่อปีพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า สมัยพระยาเกอนากษัตริย์องค์ที่หก แห่งอาณาจักรล้านนา ราชวงศ์มังราย ได้นิมนต์พระมหาสุมนเถระ จากเมืองศรีสัชนาลัย กรุงสุโขทัยมายังเมืองเชียงใหม่ โดยพระสุมนเถระได้นำพระบรมธาตุของพระพุทธเจ้ามาด้วย และจัดพิธีสักการะตามธรรมเนียมราชประเพณี พลางเกิดปาฏิหาริย์ พระธาตุลอยขึ้นเหนือน้ำ แยกเป็นสององค์ พญากือนาได้นำองค์หนึ่งประดิษฐานไว้ณวัดสวนดอก ส่วนอีกองค์หนึ่ง ได้อัญเชิญบรรจุในพระอก นำขึ้นหลังช้างมงคล พร้อมอธิษฐานเสี่ยงทายว่า หากพระบรมธาตุประสงค์จะสถิตอยู่ณที่ใด ก็ขอให้ช้างมงคลหยุดอยู่ณที่แห่งนั้น เมื่อช้างมงคลไต่เขาสูงขึ้นถึงยอดดอยวาสุเทพ เทวบรรพต หรือดอยสุเทพในปัจจุบัน ช้างมงคลนั้นได้เดินประทักษิณสามรอบ เดินเวียนขวาแล้วจึงล้มลง พระยาเกอนาจึงโปรดเกล้าให้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานไว้ณดอยสุเทพแห่งนี้ โดยก่อพระเจดีย์สูงห้าวา ครอบไว้ด้านบน ในปีพ.ศ. สองพันแปดสิบเอ็ด สมัยพระเมืองเกตเกล้าได้โปรดให้เสริมพระเจดีย์ให้สูงกว่าเดิม เป็นกว้างหกวา สูงสิบเอ็ดศอก พร้อมทั้งให้ช่างนำทองคำทำเป็นรูปดอกบัวทองใส่ปูนยอดของพระเจดีย์ และต่อมาเจ้าท้าวไซคำ ราชโอรสได้ทรงให้ตีทองคำเป็นแผ่น ติดรอบพระบรมธาตุ เป็นเครื่องสักการะบูชาค่ะ ครั้นถึงปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อย พระมหายานมงคลโพ วัดอโศการามเมืองลำพูน ได้สร้างบันไดนาคหลวงทั้งสองข้าง ทอดยาวสูงสามร้อยขั้น เพื่อให้ประชาชนที่เคารพองค์พระธาตุได้มีโอกาสขึ้นไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุได้สะดวกขึ้น จบจนกระทั่งปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พระครูบาศรีวิชัย ท่านได้ชักชวนพ่อค้าประชาชนชาวเชียงใหม่ ร่วมกันสร้างถนนขึ้นไปยังวัดพระธาตุดอยสุเทพ โดยท่านรับเป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์ ร่วมกับเจ้าแก้วนวรัตน์ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์ที่เก้า เป็นประธานฝ่ายฆราวาส โดยถนนที่สร้างขึ้นนี้มีความยาวประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร และใช้ระยะเวลาสร้างเพียง ห้า เดือน ยี่สิบสอง วัน ถนนก็แล้วเสร็จค่ะ และทำให้ชาวเชียงใหม่หรือผู้ที่เคารพองค์พระธาตุที่ต้องการขึ้นไปสักการะบูชา สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกขึ้น จบจนถึงปัจจุบันค่ะ นักท่องเที่ยวสามารถเลือกเดินขึ้นบันไดนั่ง สามร้อย ขั้น เพื่อไปกราบไหว้พระบรมธาตุนะคะ และอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้สูงอายุ หรือผู้ที่เดินขึ้นลงบันไดไม่สะดวก สามารถใช้บริการรถรางไฟฟ้า ขึ้นลงดอยสุเทพได้ ระหว่างเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที โดยเสียค่าบำรุงรถรางไฟฟ้าคนละ ยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ จึงนับได้ว่าวัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหาร เป็นวัดที่มีความสำคัญมากที่สุด อีกวัดหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ตั้งอยู่บนดอยสุเทพ ใกล้กับตัวเมืองเชียงใหม่ นักท่องเที่ยวที่มาเชียงใหม่ครั้งแรก มักจะมาเที่ยวชม และไหว้พระขอพร เพื่อเป็นสิริมงคล ขณะที่บริเวณลานวัดจะเป็นจุดชมวิวแลนด์มาร์ค สามารถมองเห็นเมืองเชียงใหม่ และสนามบินเชียงใหม่ได้อย่างชัดเจนค่ะ นอกจากนี้ ชาวล้านนายังมีความเชื่อเรื่องพระธาตุประจำปีเกิดตามที่กำหนดไว้ มาแต่โบราณด้วยนะคะ โดยเชื่อว่าผู้ที่เกิดปีมะแม สมควรต้องไปกราบไหว้ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวค่ะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ของน้องก้าวทั้งทั้งคู่เกิดปีมะแมค่ะ และแน่นอนว่าเมื่อมาถึงเชียงใหม่ คุณพ่อคุณแม่และน้องก้าวต้องมาไหว้สักการะบูชาองค์พระธาตุอย่างแน่นอนค่ะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาเยือนเชียงใหม่ สมควรหาโอกาสขึ้นไปสักการะพระธาตุดอยสุเทพสักครั้งเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ และฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องน้องก้าวตามรอยให้น้องก้าวด้วยนะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดี พบกัน อี พี หน้าค่ะ